กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเลือกครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ได้โอกาสมารีวิวเป็นเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับหรือว่าเวอร์เนียร์ดิจิตอลที่เพื่อนๆเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ได้สั่งซื้อมาจากทางเว็บไซต์ lazada ครับในราคา สามร้อยสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองครับราคาเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะครับในชุดเนี่ยก็จะมาเป็นกล่องพลาสติกแบบนี้ครับแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้เราหนึ่งชิ้นครับโดยที่ในคู่มือเนี่ยก็จะไม่ได้บอกอะไรมากนะครับขอจะบอกแค่เพียงรายละเอียดต่างๆครับว่าเวอร์เนียร์ตัวนี้เนี่ยสามารถวัดได้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรครับหรือว่าสามารถวัดได้สูงสุดอยู่ที่หกนิ้วครับแล้วก็มีความแม่นยำนะครับอัตราการคลาดเคลื่อนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรครับหากว่าเราวัดไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับแล้วก็มีอัตราการคลาดเคลื่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิเมตรครับหากว่าเราวัดมากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับไปถึงสองร้อยมิลลิเมตรครับและในคราวนี้นะครับเรามาดูที่เวอร์เนียร์ของเรากันบ้างครับสำหรับเจ้าเวอร์เนียร์ตัวนี้นะครับวัสดุที่เขานำมาผลิตเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสครับเป็นวัสดุที่ไม่ขึ้นสนิมนะครับเกือบทั้งตัวเลยครับก็จะมีแค่เพียงในส่วนของแผงวงจรหรือว่ากรอบควบคุมตรงนี้นะครับที่จะเป็นพลาสติกครับหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ครับแล้วก็ใช้พลังงานจากถ่านนะครับเขาก็จะแถมถ่านมาให้เราหนึ่งก้อนครับใส่มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับเครื่องนี้นะครับก็จะมีปุ่มให้เราใช้งานด้วยกันทั้งหมดสามปุ่มครับปุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเปิดปิดเครื่องครับและเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นแบบออโต้ครับหากว่าเราเลื่อนใช้งานเนี่ยตัวเครื่องก็จะติดเองแบบนี้อัตโนมัติครับแต่ว่าเวลาปิดเนี่ยต้องปิดเองนะครับและในปุ่มที่สองนะครับหรือว่าปุ่มที่อยู่ทางด้านบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเลือกโหมดในการวัดครับสามารถเลือกได้ทั้งหมดสามโหมดนะครับก็คือโหมดมิลลิเมตรครับโหมดที่สองนะครับก็จะเป็นโหมดวัดแบบนิ้วครับโหมดที่สามนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการวัดแบบฟุตหรือเปล่านะครับแต่ว่าหลักๆแล้วนะครับผมก็จะใช้หน่วยวัดเป็นมิลลิเมตรอย่างเดียวนี่แหละครับและปุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นปุ่ม set zero ครับหรือว่าปุ่มเซตให้กลายเป็นศูนย์ครับซึ่งปุ่มนี้นะครับเวลาเรากดแล้วเนี่ยตัวเลขก็จะกลายเป็นศูนย์แบบนี้เลยครับเราก็จะเก็บเอาไว้สำหรับในการตั้งค่าตัวเครื่องครับเวลาที่เราวัดเนี่ยจะได้มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับปากที่อยู่ทางด้านล่างนะครับก็จะเป็นวัดขอบด้านนอกครับหรือว่าความโตของชิ้นงานนะครับแล้วก็ปากทางด้านบนเนี่ยก็จะวัดขอบด้านในครับแล้วก็ทางด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นก้านวัดลึกครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้งานเหมือนเวอร์เนียร์ทั่วไปเลยครับไม่แตกต่างกันเลยนะครับและปุ่มที่อยู่ทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการล็อกค่าไว้ครับส่วนการเก็บงานจากการผลิตนะครับเท่าที่ผมได้สัมผัสตัวเครื่องทั้งหมดแล้วเนี่ยก็เหมือนว่าขอบต่างๆยังมีความคมอยู่ครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าอันตรายอยู่นะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยอาจจะบาดเราได้ครับจะแตกต่างจากเวอร์เนียร์ตัวเก่าที่ผมใช้งานอยู่นะครับอันนี้เนี่ยเขาจะมีการเก็บงานที่ละเอียดกว่าครับขอบต่างๆเนี่ยแทบจะไม่มีคมเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นครับราคาเนี่ยก็จะสูงกว่านะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ที่ผมซื้อมาใหม่เนี่ยมีราคาแค่เพียงสามร้อยกว่าบาทครับคุณภาพเนี่ยก็ถือว่าตามราคานะครับสำหรับสเกลที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่ามองเห็นได้ชัดดีครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใช้ไปนานๆเนี่ยจะลบเลือนหรือเปล่านะครับส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีสเกลบอกอีกแบบหนึ่งครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเกลที่บอกถึงระยะในการตาบเกลียวครับอย่างเช่นว่าเราจะตาบเกลียวเป็นน็อต เอ็ม หก ระยะ pitch อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเราจะต้องเจาะรูขนาดเท่าไหร่นะครับอันนี้เขาจะบอกอยู่ครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่มีความรู้ด้านนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีความรู้ด้านนี้เลยเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่เหมือนกันครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องจำนะครับ วิธีในการใช้งานครับจะมีจุดให้เราวัดแบบหยาบๆนะครับหรือว่าดึงแบบเร็วตรงนี้ครับแล้วก็จะมีล้อที่ใช้ในการวัดแบบละเอียดนะครับก็จะเป็นการกลิ้งออกไปทีละนิดแบบนี้ครับวิธีในการใช้งานเนี่ยถือว่าไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับจะไม่แตกต่างจากการใช้เวอร์เนียร์ทั่วๆไปเลยครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้เพื่อนๆดูกันสักนิดหนึ่งครับผมจะวัดเป็นดอกสว่านที่ผมใช้งานอยู่นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นดอกสว่านขนาด เก้ามิลลิเมตรครับก่อนที่เราจะทำการวัดนะครับให้เพื่อนๆกดปุ่ม Set Zero ก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาวัดดูนะครับว่าเราจะวัดได้เท่าไหร่ครับ อ่าอย่างดอกสว่านขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับเราวัดได้อยู่ที่ แปดจุดแปดสี่มิลลิเมตรครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมาใช้เป็นเวอร์เนียร์ตัวเก่าของผมดูนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยผมวัดได้อยู่ที่ เก้ามิลลิเมตรพอดีเลยครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดอกสว่านกันดูบ้างครับอันนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนมาเป็นดอกสว่านขนาด เจ็ดมิลลิเมตรนะครับสำหรับเวอร์เนียร์ดิจิตอลเนี่ยผมวัดได้อยู่ที่ หกจุดแปดสี่มิลลิเมตรครับถ้าเป็นเวอร์เนียร์ตัวเก่าของผมนะครับอันนี้จะวัดได้อยู่ที่ เจ็ดมิลลิเมตรพอดีเลยครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับเราไม่สามารถเอาเวอร์เนียร์ทั้งสองตัวนี้มาเปรียบเทียบกันได้เลยครับเพราะว่าราคาเนี่ยแตกต่างกันมากเลยนะครับตัวนึงเนี่ยราคาหลักร้อยครับอีกตัวนึงราคาเป็นพันนะครับความละเอียดในการวัดเนี่ยก็จะต้องแตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ว่าเจ้าเวอร์เนียร์ดิจิตอลตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะวัดได้ละเอียดไม่เท่าก็ตามครับแต่ข้อดีของเขานะครับก็คือหน้าจอแสดงผลที่เป็นแบบ แอล ซี ดี แล้วก็หน้าจอใหญ่แบบนี้ครับเราสามารถอ่านค่าได้ง่ายนะครับอย่างเวอร์เนียร์ตัวเก่าของผมเนี่ยจะเป็นการอ่านค่าแบบสเกลครับหากเพื่อนๆท่านใดที่สายตาไม่ดีเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับและถ้าเกิดหนักกว่านั้นครับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่เคยใช้งานมาก่อนนะครับอาจจะใช้งานไม่เป็นเลยครับและอย่างตัวผมเองนะครับเป็นคนทำคลิปวิดีโอครับหากว่าผมวัดในระยะแบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะมองไม่เห็นค่าที่ผมวัดได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์เนียร์ดิจิตอลตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะวัดในระยะที่เท่ากันครับเพื่อนๆยังมองเห็นนะครับว่าผมวัดได้เท่าไหร่ครับอันนี้คือจะเป็นข้อดีของเวอร์เนียร์ดิจิตอลแบบนี้เลยครับและในการอ่านค่าเนี่ยถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะใช้เวอร์เนียร์ไม่เป็นนะครับก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้แน่นอนครับสำหรับในการวัดวงด้านในนะครับเราก็จะใช้ปากด้านบนครับในการวัดวงด้านในแบบนี้นะครับและปุ่ม Set Zero เนี่ยจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับสมมุติว่าเราอยากจะรู้นะครับว่าวงด้านในเนี่ยกับวงด้านนอกมีระยะห่างกันประมาณเท่าไหร่ครับให้เพื่อนๆวัดวงด้านในแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดที่ปุ่ม Set Zero ครับให้ตัวเลขเนี่ยกลายเป็นศูนย์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมาวัดวงด้านนอกอีกทีนึงครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถรู้ได้เลยครับว่าวงด้านนอกกับวงด้านในเนี่ยมีระยะห่างกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับและพอเราวัดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการวัดครั้งต่อไปเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม Set Zero อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยในการวัดครั้งต่อไปของเราเนี่ยคลาดเคลื่อนไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเรามาสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโอกันอีกทีนึงครับสำหรับเจ้าเวอร์เนียร์ดิจิตอลตัวนี้นะครับจุดแรกเลยที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็คือในเรื่องของการเก็บงานครับซึ่งการเก็บงานของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับขอบตรงนี้เนี่ยยังมีความคมอยู่พอสมควรเลยครับหากว่าเราทำงานแบบเร็วๆนะครับหรือว่ามือลื่นๆเนี่ยอาจจะบาดมือเราได้เลยครับและในส่วนของความแม่นยำในการวัดนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับถ้าเป็นงาน ดี ไอ วาย ทั่วๆไปอย่างที่เราทำกันนะครับความละเอียดประมาณนี้เนี่ยผมถือว่าใช้งานได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่ซีเรียสนะครับเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดมากๆหรือว่าเป็นช่างมืออาชีพเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้ความละเอียดที่มากกว่านี้ครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องซื้อของที่มีราคาสูงกว่านี้ครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมีราคาแค่เพียงสามร้อยกว่าบาทนะครับสำหรับเวอร์เนียร์ดิจิตอลเนี่ยเขาจะมีขายตั้งแต่หลักร้อยนะครับหลักพันไปจนถึงหลักหมื่นเลยครับก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของงานนะครับแล้วก็ความละเอียดในการวัดครับ และหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเจ้าเวอร์เนียร์คาลิเปอร์แบบดิจิตอลตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าที่ผมสั่งซื้อเอาไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ครับตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยมีราคาอยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับราคาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่นของร้านค้านะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบครับเพื่อนๆลองคลิกเข้าไปดูกันก่อนนะครับและหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ